วันนี้นะคะ พวกเรากำลังเดินทางไปที่ตำบลคลองน้ำใส เพื่อที่จะทำภารกิจย้อนรอยขนมวัยเด็กชาติพันธุ์ญ้อ เราเลยต้องตื่นกันแต่เช้า เพื่อไปตามหาขนมในวัยเด็กของชาวญ้อคลองน้ำใสกันค่ะ
วันนี้เรามาเดินตลาดเช้าย้อที่คลองน้ำใสกันค่ะ ตลาดนี้ตั้งขึ้นโดยชาวบ้านนัดกันมาทุกวันอาทิตย์ตั้งแต่ 6 โมงถึง 9 โมงเช้าค่ะ
ไปเที่ยวกันค่ะ ก่อนเข้านะคะก็อย่าลืมสวมแมสด้วยนะคะ
คนชาติพันธุ์ญ้อในอำเภออรัญประเทศ จังหวัดสระแก้ว อพยพมาจากเมืองเวียงจันทน์ เมื่อครั้งที่เจ้าพระยาบดินทร์เดชา ยกทัพไปปราบกบฏเจ้าอนุวงศ์ ในสมัยพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 3 หลังสงครามสงบ ทั้งชาวลาวและชาวญ้อ ถูกกวาดต้อนมาอยู่ที่บ้านดงอรัญ ปัจจุบันชาติพันธุ์ญ้อกลุ่มนี้กลายเป็นคนไทยโดยสมบูรณ์ และตั้งถิ่นฐานอยู่ในตำบลคลองน้ำใสค่ะ
อันนี้คือลูกอะไร
ลูกเม่าค่ะลูก ชิมดูก่อนนะ เปรี้ยวไหม
เจอแล้วค่ะทุกคน ขนมวัยเด็กที่ชาวญ้อคลองน้ำใสนิยมรับประทาน ขนมนี้เรียกว่าขนมแนบค่ะ คุณยายวารินเกตชม ยินดีที่จะสอนพวกเราทำขนมในวัยเด็กที่คุณยายเคยรับประทาน เราไปทำขนมกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่กับคุณยายวารินเกตชมนะคะ ที่จะสอนพวกเราทำขนมในวันนี้ค่ะ
วันนี้ที่ขนมที่คุณยายจะพาเราทำอะค่ะ ชื่อขนมว่าอะไรคะ
ขนมแนบ ของสาวย้อค่ะ
ขนมแนบนะคะ
ของสาวย้อ
คุณยายช่วยบอกความเป็นมาของขนมนี้ให้ฟังหน่อยได้ไหมคะ
คุณยายก็กินมาตั้งแต่เด็กพ่อแม่พาทำปลูกข้าวโพด ปลูกข้าวโพดมีมะพร้าวมีแต่มะพร้าวข้าวโพด แล้วก็ข้าวนี่ก็ป่นเอาเองนะแต่ก่อนนะป่นเอาเอง แช่น้ำแล้วค่อยมาป่นข้าวเหนียวข้าวเจ้าเนี่ย
แล้ววัตถุดิบวิธีการทำมีอะไรบ้างเหรอคะ
มีข้าวโพด มีมะพร้าว แป้งข้าวเหนียวแป้งข้าวเจ้าน้ำตาลเกลือ ไอ ใบที่มันห่อเปลือกมันนะเปลือกข้าวโพดเปลือกข้าวโพด
ข้าวโพดค่ะ งั้นเดี๋ยวคุณยายช่วยพาพวกเราทำกันเลยได้ไหมคะ
ได้เลยค่ะ
โอเคค่ะ งั้นเดี๋ยวไปทำกันเลย
เอาข้าวโพดลงก่อน
หวานกำลังพอดีเลยนะคะทุกคน เสร็จแล้วนะคะทุกคนกับภารกิจย้อนรอยวัยเด็กนะคะ ขนมย้อคลองน้ำใสค่ะทุกคน นอกจากที่เราจะอิ่มแล้วเนี่ย เรายังจะได้กลับไปกินที่โรงเรียนด้วยนะคะ เพราะว่าคุณยายเนี่ยจะฝากไปให้คุณ
หลังจากที่เราทำขนมกันเสร็จแล้วนะคะ เราจะไปชมหอวัฒนธรรมชาวญ้อ ซึ่งอยู่ที่โรงเรียนอพปคลองน้ำใส หอวัฒนธรรมแห่งนี้จะรวบรวมการจัดการแสดงโดยชาวบ้าน ที่นำของเครื่องใช้ในอดีต ตามวิถีชีวิตของชาวญ้อ มาจัดการแสดงและรวบรวมประวัติความเป็นมาค่ะ เอกลักษณ์ที่โดดเด่นอีกอย่างหนึ่งคือภาษาค่ะ ภาษาญ้อมีแต่ภาษาพูดไม่มีภาษาเขียน ลักษณะคล้ายภาษาลาว แต่จะมีเสียงแหลม และมีการทอดเสียงมากกว่าภาษาลาวทั่วไปค่ะ ประเพณีที่สำคัญได้แก่ ประเพณีแห่ปราสาทผึ้ง เป็นประเพณีที่เก่าแก่ของชาติพันธุ์ญ้อ ซึ่งจัดทำในวันออกพรรษาวันที่ 14 ค่ำเดือน 11 ค่ะ ชาวญ้อช่วยกันสร้างและตกแต่งปราสาทผึ้งให้สวยงาม นำขี้ผึ้งมาละลาย หลอมเป็นรูปดอกไม้ โดยใช้แม่พิมพ์จากมะละกอ สลักเป็นลวดลายที่ต้องการ จุ่มลงในขี้ผึ้งเหลว แล้วแช่ลงในน้ำ ให้ขี้ผึ้งแข็งตัว ประเพณีนี้เป็นการเฉลิมฉลองเพื่อความเป็นสิริมงคล และถวายเป็นพุทธบูชาค่ะ ปราสาทเขาน้อยสีชมพู ตั้งอยู่บนยอดเขาน้อย โดยกรมศิลปากรได้ประกาศขึ้นทะเบียนเป็นโบราณสถานเขาน้อย เมื่อปี พ.ศ. 2478 ปราสาทเขาน้อยก่อด้วยอิฐขัดเรียบสามหลัง มีปราสาทประธานอยู่ตรงกลาง เป็นที่ประดิษฐานของรูปเคารพประจำศาสนสถาน มีการระบุศักราชการก่อสร้างในปี พ.ศ. 1180 โบราณวัตถุชิ้นสำคัญที่พบ คือ ทับหลังศิลปะเขมร รวมถึงศิวลึงค์ อันเป็นสัญลักษณ์แทนพระศิวะ ทำให้สันนิษฐานได้ว่า ปราสาทเขาน้อยน่าจะเป็นศาสนสถานในศาสนาพราหมณ์ค่ะ ประเพณีลือเลื่อง งามคู่เมืองสองปราสาท ชมตลาดชาวไทญ้อ ศาลเจ้าพ่อทรงศักดิ์สิทธิ์ วิถีชีวิตแบบพอเพียง